รู้ว่าจะมียิ่งใหญ่กว่าหรือไม่ แต่ครั้งนี้จะต้องยิ่งใหญ่กว่า ขบวนแห่งานประเพณี งานเจ้าพ่อพญาแลและงานกาชาดจังหวัดชัยภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่วินาทีต่อไปนี้ท่านผู้มีเกียรติครับ
ขอพื้นที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ เข้าสู่ขบวนแห่ งานเจ้าพ่อพญาแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ขอบคุณทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ ที่อำนวยความสะดวกในการจราจรในการสัญจรของลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุกท่าน และรวมถึงคณะขบวนแห่ที่จะเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานในพิธีเบื้องหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลในเวลานี้ครับ
In a few minutes, we are going to welcome the parade that gonna show you how good we are of Chaiyaphum people, and also you can see the very interesting product that Thai Chaiyaphum people are growing themselves. You will see just only the not just only the culture, but also like li-, living, the way of living of Chaiyaphum people from this wonderful parade. So keep your eye on.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนแห่ที่จะเริ่มขึ้นในเวลาต่อไปนี้ครับ
So please welcome, please join all of us to welcome the wonderful parade from Chaiyaphum people, led by the marching band of Chaiyaphum Phakdee Chumpon School.
วงโยธวาทิตจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลโดยท่านผู้อำนวยการ
กีฬาชัยรัตนีศรีบัณฑิตผู้อำนวยการโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลขอเสียงปรบมือให้กับวงโยธวาทิตชัยภูมิภักดีชุมพลด้วยครับ เมื่อตอนเช้านี้นะครับขบวนลูกๆนักศึกษาวิชาทหารจากชัยภูมิภักดีชุมพลของเราก็มาร่วมในชุดของนักรบโบราณตอนพิธีถวายช้างตั้งแต่ตอนเช้าครับ
ค่ะต่อด้วยขบวนเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ
โดยท่านดรธวัชชัยเกื้อนนท์กอบค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิให้ความอนุเคราะห์ลูกๆนักเรียนมาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยนะคะสง่างามมากๆ
สง่างามเข้มแข็งนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยสมกับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิครับ ตอนนี้เข้มแข็งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกๆนะครับนักเรียนชายแล้วก็ลูกๆนักเรียนหญิงเข้มแข็งไม่แพ้กันตั้งงานนะครับสมศักดิ์ศรีกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมินะครับโดยท่านผู้อำนวยการดรธวัชชัยเกื้อนวลก่อผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิครับ
แล้วท่านผู้มีเกียรติ จะใจดำไม่ปรบมือให้กำลังใจลูกหลานเลยครับ สุดยอดครับ เป็นความภาคภูมิใจ ของจังหวัดชัยภูมิเราที่มีโรงเรียนชั้นนำที่มีโรงเรียนที่มีคุณภาพและที่มีเยาวเยาวชนคนดีศรีชัยภูมิที่มีพ่อเมืองท่านแรกปกปักรักษาลูกหลานทุกคนนั่นคือเจ้าพ่อพญาแล
ตามด้วยขบวนธงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
โดยท่านรองอธิการบดีท่านดรพิทักษ์วงแหวน
และที่เข้าสู่สายตาของท่านทุกท่านในขณะนี้นะคะเป็นขบวนจากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาซึ่งวันนี้ถือป้ายโดยมิสเตอร์โอลิเวียและมิสเตอร์ซาครูชาวอังกฤษจากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาค่ะเป็นโรงเรียนที่ทำการเรียนการสอนสามภาษาคือภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาเกาหลีค่ะ So the parade from เมืองพญาแลวิทยา School leading by Mister Olivier and also Miss Sasa, who is the English teacher at เมืองพญาแลวิทยา School. This school provides students for three different languages: English, Chinese and Korean.
ขอบคุณท่านดรปิยพลเถื่อนพาชินผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาและคุณครูและนักเรียนจากเมืองพญาแลวิทยา
วันนี้เห็นมีท่านรองทั้งสี่ท่านนะครับนำขบวนนะครับตามหลังท่านผู้อำนวยการดรปิยพลเถื่อนพาชินและคณะครูโรงเรียนโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยานะครับ
รวมทั้งคณะครูและลูกนักเรียนนะคะมาพร้อมกับชุดผ้าไทยสวยงามมากๆเลยค่ะนี่คือหนึ่งเอกลักษณ์ที่ถูกสืบสานนอกนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาเท่านั้นค่ะวัฒนธรรมประเพณีก็ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวในการจัดการศึกษาด้วยและก็ขบวนที่กำลังเข้าสู่สายตาของทุกท่านในขณะนี้ค่ะ
เป็นขบวนกลุ่มอำเภอที่หนึ่งนะครับประกอบด้วยอำเภอเมืองชัยภูมิ กำลังกำลังนะครับประกอบด้วยนะครับอำเภอเมืองชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์อำเภอบ้านเข้าและอำเภอเนินสง่าครับ
ใช้ชื่อขบวนพาเหรดว่ารวมศรัทธาสี่อำเภอค่ะกำลังจะเข้าสู่สายตาของท่านผู้ชมแล้วนะคะทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยค่ะนำมาโดยนะคะเทศบาลตำบลบ้านเข้าค่ะที่เข้า